อย่าลืมตีนะกูอะ
ได้ครับ
ไปพี่แพทตีแล้วตีเสร็จแล้วแพทตีเสร็จแล้วไป
ไม่พี่
ได้ปะ
ได้นาโนยัง
ยังขาดวัน
หืม
หลังรีงัดไหมพี่
ผมไม่มีรถ
ได้
โอเค
หรือจะไปงัดเลยก็ได้นะได้หมดแต่พี่ว่าหลังรีดีกว่าว่ะไอ้ที่มันไม่ออกเลยอะ
พี่หลังรีหลังรีหลังรีดีกว่า
ตำรวจมันชุมมาตอนนี้
ไว้มีเงินในบัญชีอะไรวะ
ตำรวจกูไม่กลัวหรอก
ไปดับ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 
ดับมาพี่
พี่วัดเจม
ดับขึ้นมาพี่
ดับสี่ดับสี่
จูอยู่ไหนจู
ขับด้วย
ไม่แล้วมีปืนก็อย่าใช้แบบไอ้เต้นะเคสกันดำเสือกยิงเนี่ย
น้อง
จ๋า
ไอ้น้องไม่ไหน
มึงไม่ต้องช่วยกู
พี่เนี่ย
เนี่ยยังไม่ได้
มาทะเบียน979อ่ะ9779สักอย่าง
คันพี่แพท
ฮะใช่เหรอ
979อ่ะคันพี่แพท974อ่ะคันผม
974คัน979คัน
ไปไปนี่พี่ดำให้ผมไปเทรดDS2เลยป่ะพี่
เออไปเทรดเลยไปเทรดเลยเทรดขึ้นไปเลย
เบอร์ใครอ่ะคนไหนอ่ะหรือว่าเขาอยู่ที่สน
มึงไปสอนอถ้าติดต่อไม่ได้ก็5 5 6 7 8 9
ไอ้ก๊อตอะไรเขียว
กูก็ว่า
ไปเอา
หมดยังอันนี้คือสั่งงานหมดยังเสร็จแล้วใช่ไหมย้าย
เสร็จแล้ว
เขาไปเดินพาอะไรเก่า
เฮ้ยหลังนี้กูไม่ได้เข้าเลยเพื่อนคนนี้กูต้องเข้าออฟฟิศเที่ยง
เออจะได้
ครับ
ทำงานได้เรื่องไหม
เขามีแบบตัวหนังสือป่ะพี่ดำ
ตัวหนังสือไม่
เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนให้ไอ้แพทไอ้แพทเร็วกระสุนให้ว่ะเดี๋ยวค่อยเอานะ
โอเคครับ
พี่อยู่แลนเขียวเอามาเอาสำรองไปก่อนได้
เฮ้ยมันจะไม่เปลืองเพนเปลืองกอดหรอเพื่อน
เออไม่เป็นไรเพื่อน
ยังผมครับ
เล็กน้อยพี่เล็กน้อย
เฮียเฉยแป๊บเดียวเองไม่มีฝึกแดกนิ่ม
แค่ไปขวดมันเราออกกูเนี่ยนะ
เออมึงกับมันเลยเดี๋ยวกูมันด้วย
กูฝากเงินแลนเขียวพอดีเลย
อ้าว
สวัสดีครับเอามองไม่เห็นโอ้โหพี่เบิร์ด
พี่กอล์ฟพี่บังสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับว่าไงเพื่อนโป๊กทำไมฮัลโหลโป๊กทำไม
เออมึงโป๊กกูมาก่อนมีอะไร
ฮะโอ้โป๊กนานแล้วเพื่อนไม่มีอะไรเพื่อน
ข้ามครับพี่
ชี้ไหน
ว่าไงเพื่อนรักปล่อยไหมพี่เฉินสวัสดีครับ
มาดิ3 วิน 20,000
โอ้ไม่คุ้มค่า
โอ้โห
ไม่คุ้มค่าเพนไอ้เหี้ยไม่คุ้มค่าเพน
เหี้ยเล่นมาละเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ไม่เล่นกูตอนแรกเล่น3 วินพันด้วยเล่นมาละเล่นเหมือนไก่เล่นเหมือนอะไรอ่ะ
ไม่เกี่ยวไอ้บางเพื่อนไอ้บางพามา
เออกูเล่นเหมือนไก่เล่นเหมือนประกัดเล่นไหมล่ะ
วันนี้เราโดนยังอ่ะ
50,000
พี่เจ้าเลยเหรอ
ได้50 วินเล่นมาดิใครถึง50ก่อนชนะมาดิ
โอเคงั้น3 วิน 20,000
ไปมาดิ3 วิน 20,000
3 วิน 20,000เล่นทำไม
เล่นเอาเรื่อง
ปั๊มเพนกับกรอบปั๊มมาเกินแล้ว
มันปั๊มไม่เยอะหรอกเชื่อผมดิ
โดน
อ้าว
ใบหนึ่ง
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่
เพื่อนกูไม่ค่อยเมมไอ้เหี้ย
เอาบาดเลิกกูตีโหนกแก้มเสียหมดอะ
ไปท่อแป๊บทาน้ำมันมวยปะพี่โกงปะเนี่ย
ตีให้แสบตาน้องมันวิ่งไงหน้าแล้วมันวิ่งแล้วหน้าเพเยอกันวิ่งดีใจมันเนมาพี่ก็ตีซะ
ไม่มีอะไรเนมาเฮียอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เดี๋ยวกูเห็นวิ่งเพเยอหน้าโดวิก
1100
ยังไม่จบประโยคเลย เพิ่งจบ เสียงหายไปไหนวะ
ไอ้หนุ่มรอแป๊บนึงกำลังหาทะเบียนอยู่
1 1 1 1
ใช้ได้ใช้ได้แก้ไว้แก้ไว้
เอาหน่อยเอาหน่อย ไอ้นี่ก็มึงไปขับไกลๆไกลๆอ่ะเฮ้ย เฮ้ยแปลกๆ
รถชนป่ะรถชนป่ะเฮ้ยมึงดูดิมึงดูดิรถชนแกป่ะ
กูให้น้ำไก่ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเลย
ลืมแดกข้าววะเมื่อกี้
ถ่ายรูปเก็บไปดูหน่อยไหม
ลืมกินข้าวมั้งเมื่อกี้
ลื่นอ่ะลื่นอ่ะลื่นอ่ะ
EXY 974ขนม
อะไรเฮีย
ไอ้พวกคุกเข่าเนี่ย
2 1
อะไรนะ
นี่เดี๋ยวดู
EXY 974
ยับยับฮุกยับยับฮุกนี่หลอกไปที ยับยับฮุกยับยับฮุกนี่ อุ้ย
จบ วิ
ไม่มันแค่3ตัวเมื่อกี้
สวยครับพี่บางพี่บางสวยครับพี่บางสวยหมุนสวยครับพี่บางสวยครับหมุนสวยครับ
ไปเลยไปเลยไปเลยไป
โอ้ยสวยครับรับสวยครับรับสวยครับพี่บาง
เอาเก็บไหมอะโลก
ความวุก่อนความวุก่อนความวุก่อน
โชว์ skin โชว์ skin ว่ามีของใหม่แต่ไม่ได้ใช้โชว์เฉย
รู้แรกมาไม่ต้องควักโชว์รู้แรกมา
โชว์เฉย ดูในแข่งปาก อันนี้แข่งปาก นี่แข่งปากดูดิ
แท็บออกหรือวิ่งออกวะ
เฮ้ยอย่าไปล้อดิ
โอเคโอเค
ล้มหงายหลังเลย
ไม่จะถามดูเฉยๆเห็นท่ามันแบบแปลก
ๆเหี้ยหมดแล้วจบนะ
พี่เบิร์ดสวัสดีพี่
นี่เจอพี่เบิร์ดผมเปล่า
พี่เบิร์ดสวัสดีครับพี่
เฮ้ยเจอเปล่า
สวัสดีครับพี่ชาย
มาดิสามี20,000สัตว์มาดิ
มีเงินบัญชีอะไรพี่เบิร์ดมีเงินบัญชีอะไร
เหลือ20 ล้าน
มาดิสัตว์
โอ้ย
มานี่
ตีฟรีแล้วเมื่อกี้
เสียตังค์แล้ว
โดนแน่
มันต้องโดนแหละ
ปาดิสัตว์
ฮะเฮ้ยใครขับรถชนพี่เฉินล่ะ
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
ไม่ลืมแดกข้าว ลืมแดกข้าว
เมื่อกี้ผมเห็นตัวหงายท้องเลยอ่ะ พี่บางครับเบามือให้พี่เฉินหน่อยครับ
ยี่เป็นเพราะลายไม้เปล่าวะ
พี่บางผมไปดูพี่อยู่นะที่ปั๊ม
พี่ลองใช้ GPL พี่
10
เรียบร้อย อุ้ยเสียเวฟ
อุ้ย ผมไม่แตก
กลิ่นน้ำอบไทยที่ไหนวะอ๋อไอ้นุกมานี่หว่า
โอ้พี่อะไรสัตว์
โทษทีเพื่อน
เจ้าผมไทย
นี่ไงยกสูงหลังแข่งรับ
เรียบร้อย
ตึง
น้ำอบไทยเป็นน้องพี่ตาน้ำอบไทยเหรอ
เฮียนึกว่าเล่นสงกรานต์ กินน้ำอบด้วย
เป็นเพราะลายไม้แน่
น็อกน้ำมันตีช้าพี่
จริง
ๆเห็นด้วย
ถ้า GPL จะรัวหน่อย
เปลี่ยนไหมมันนี่หน่อยเปลี่ยนไหม
ไอ้พี่
เปลี่ยนไหม
เจอสายฟ้าฟาดสัตว์
เอาละครับเขาได้ควักไม้สกิน7.5 ล้านมาครับตอนนี้ เก็บไปอีกแล้วครับ
เขาเรียกกูเฉินสายฟ้าฟาดสัตว์มาดิ
ควักมาใหม่ครับ มาแล้วครับฉายาเชิญสายฟ้า
เปลี่ยนนะ
สายฟ้ายังไม่ฟาดเลยครับ เชิญไปแล้ว
นะ
ฮัลโหล
วูบเมื่อกี้วูบป่ะ
สายฟ้ายังไม่ลงเลยครับเมื่อกี้
ผมก็ไม่มีตลอดนะ
โดนกูได้ไงวะเนี่ย
เยี่ยเปิดมาซ้ายผมหน่อยพี่
40,000
สายฟ้าฟาดจริงๆครับ
20,000
มาเถอะเฮีย
มึงไม่แก้ยอมอีกเหรอ
โอเค
โดนได้ไงวะไอ้เหี้ยควาใจสัตว์
ให้มา
เอากูเอง มาสัตว์
พี่เปิ้ลสนใจไหมพี่
นี่ไงสายฟ้าอะไรสายฟ้าฟาด
สนใจแก้พี่เฉินหน่อย
ปั๊มยาอีก
ยังโดนมันอยู่เลย ปักหน่อย
พี่เบิร์ดลองหน่อยไหมพี่
บังลองอันนี้บัง
3 วิน 20,000 เท่าไหร่ 20,000ป่ะพี่
เฮ้ยต้องมีราคานะเล่นกับบังอ่ะเล่นกับบังต้องมีราคานะ
ใช่เหรอวะ
เออพี่มานี่มายืนดูนี่มาบนนี้มา
เล่นกับบังต้องมีราคานะครับ
อยู่นี่มานี่
อะไรวะ
มี20,000นะ
ยืนไปก่อนปั๊มมั่วปั๊มตัวหมดโดนนี่เอาดิ
เรียบร้อยดิอย่างรอดูเดจังหวะสองเรียบร้อยนะมุม
นี่เฮ้ยได้อยู่เอ้ย
ยังอยู่
เฮ้ยบางไม้หนึ่งแก๊งด้วยกูบอกให้
แก๊งมีไม้คนเดียวเหรอวะ
พูดแล้วล่ะพูดแล้วเลยหาย
เรียบร้อยไม้หนึ่งแกงพี่ดำไม่น่าอวยเลย
พูดแล้วหาย
ง่ายท้องเลย
ถามอยู่แก๊งมีไม้คนเดียวเหรอวะ
พูดใหญ่เลย
เฮ้ยอันนี้กูถามนอกเรื่องก่อนดิ พอดีน้องมันมีคนไอ้กูจะหาจ้างเวลใช่ป่ะเขาบอกว่ารับแบบ1 ถึง 130ไม่เปิดยา900รวมคูณ
รวมคูณนี้เราต้องไปเติมคูณ
ไม่รู้ว่ะ
คือละโอเคโอเค
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รุ่นใหญ่เขาวัดกันไม้เดียวเลยเหรอวะพี่
เออทุกอย่างเล่นกันแบบนี้แหละ
เนี่ยน้องก็ตีกันปอกแป๊กปอกแป๊ก
เขาเรียกว่า
มันจะมานั่งหมุนสไลด์นั่งปั๊มยาอะไรก็มันเสียเวลาน้อง
มวยเฮฟวีเวทรู้จักปะ
วัดกันไปเลยหมัดต่อหมัด
เขาแบบใส่กันหมัดเดียวน็อก
เออแลกคนละหมัด
มวยเด็กเขาไม่เล่นกันแล้ว
มาดูพี่เบิร์ดเนี่ยเมื่อกี้ขาอ่อนเลยมึงเห็นไหม
พี่เบิร์ดขาอ่อนเลย
ไม้เดียวเลยอะสวนมาท่านั้นได้ไงวะ
นั่นเด็กก็ตีผมอย่างเงี้ยแหละ
อ่านดีๆอ่านดีๆพี่อ่านดี
พี่บางตีพี่เฉินเข่าสุดเลย
เรียบร้อยดิดูดิ
ๆเรียบร้อยดิ
ภาพเดียวกันเลย
เป็นไงพี่
เยี่ยตีเอาสุ่มดูไม้เสี่ยงโชคเหรอวะไม้ลาบูบูเหรอ
เฮ้ย
เอารุ่นซีเข็ดเหรอ
ไม่เขาไปวอร์มร้านมาพี่ผมส่องกล้องดูเขาอยู่พี่บังอ่ะ
เขาแบกนะวันนี้ผมบอกก่อน
ก็ตี 2ตี 3อ่ะผมเห็นอยู่
เหลืออีกวินหนึ่งบ้างหรือว่าไง2-1 2-1อ่ะ
ปัก
อุ้ยเจอถูไปไงสายตัวถูอะเนี่ย
หลบ
ถูนี่ถูนี่
ยังไงลำเปิดวาร์ป
ไม้แม่งสว่างดีว่ะนี่โดดหลบนี่
หลอกเดินหลอก
นี่เอาไปที
จากแฟนจากแฟนจากแฟนนี่จากแฟน
เอาโหกินเลยอย่างนี้ยกรอ
ไม่มีกินนี่
หลังอ่อนด้วยดูดิดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
แข็งอุ้ย
เฮ้ยเฮียแข่งกันปาก
ยกดิอย่างนี้คลาสสิก
อุ้ยไม่ตาย
โอ้แข็งจัด
อุ้ยบูด้วยโอ้ยเฮียแข็งจัด
หัวคนหรือหัวควายครับเนี่ย
ไม่ใช่เฮ้ย
กังจัดเลยว่ะ
เรียบดูดิ
โอ้โหตีช้าไปตีไวไปตีไวไป
ไม่ใช่อันนี้มาดิสไลด์
เรียบ
โอ้
โหเฮียพี่บางโคตรแข็งเลยว่ะ
แข็ง
วิ่งมาสักจังเลยเหรอวะ
เฮียนี่อิสปาร์ตัน
เชื่อยัง
อะไรของกู 1-0 เมื่อกี้
ไม้หนึ่งแกงกู
อันนี้คาใจครับอันนี้คาใจ
ไว้อะ
เมื่อกี้เขาเหวี่ยงฮะนะตีไวไปนิดพี่ดึงขี้ขวาทีนึงกดทีนึง
โอ้ยพี่เฉิน
อะไรวะรถชนเฮ้ยใครขับรถชนพี่เฉินไว้จัดไอ้เหี้ยยังเห็นนะใครยังเห็นนะใครขับชนเลยเหรอวะ
ทีนึงขี้ขวาทีแล้วค่อยตีใช่
ใครขับรถชนพี่เฉินเหี้ย
จริงๆ
ไปไวมาก
มึงดูหน่อยมึงเคลียร์ถนนหน่อยรถมันเข้ารถมันเข้า
ไอ้เฉินใครแข็งกว่าแล้วเบา
โอเค
ถนนหน่อยดิ
ไม่พี่บังรอก่อนได้ไหมเดี๋ยวเอาพี่เฉินเข้า training ก่อนแป๊บนึงพี่บังรอก่อนเดี๋ยวพาพี่เฉินเข้า training แป๊บ
มองไม่ทัน
เฮ้ยเป็นไร
มาดิเฮียวิ่งซอยขาไหลสันดาน
วิ่งซอยขาคือเหี้ยอะไรวะ
ซอยไงซอยมาตี
เรียบร้อย
ไวไปเหมือนกันเนี่ยเห็นปะ
ทีบรอดูเลยเรียบร้อยแล้วนะตีดักนี่แข็งเห็นป่ะนี่หมุน
แข็งอยู่
แม่ง
นี่ยก
ไอ้พอเชียร์หน่อยเพื่อนไอ้วะ
ไอ้ทน
ตายไม่ได้เฮ้ยตายเฮ้ยตาย
อะไรวะ ถลอกปะน่ะไอ้เกียร์ดูดิไอ้เกียร์ดูดิถลอกเปล่าถลอกเปล่า
ลำเปิดโต๊ะป่ะ
เหี้ยโคตรเลยโคตรเราเหี้ยไม่
เปิดไปคะแนนเต็มหมด
โลกมันโลกมันโลกมันโลก
โคตรเหี้ยเลยเลือดหมดตายเหี้ยเหี้ยมาก
โลกมันโลก
พี่เฉินเอาไม้กลับมาพี่เฉินเอาไม้
โลก
เลือดหมดตายโคตรเหี้ย
เจอ มันโลกมันโลก
ตังเลยเหรอยอม
ยอม
บังเรายังไงวันนี้เราวัดกันยัง
เดี๋ยวก่อนจะขอเอาเงินก่อน โลกโลกอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
เลือดกูหมดไอ้สัตว์แม่งตีกูเลือดหมด
ครับอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
โอ้
เหี้ยไม้ damage สัตว์
มาครับโตเกียร์มา
เอาอะไรปากไม้
เอามีดมาเลย
มีดมาเลยเจออะไรนะ
ปากมาเลยปากมา
เจอมาโอเคได้
ไม่เป็นไรกูไปทำร้านก่อนเจอกันเพื่อน
เดี๋ยวพี่
เจอกันพี่
เรียบร้อยเลยโอ้ย
โอ้ย
ไอ้เกียร์ซ้ำเนี่ย เฮ้ยมุมร้อย ใจเย็นพี่ใจเย็นรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนรีเลือดก่อนสวยมุมร้อยพี่
เรียบ
เรียบร้อย
ไปหนึ่ง เมื่อกี้กูไม่กล้าหมุนไม่ใช่กลัวเขาสไลด์มาตี นับหนึ่งนะเราจะนับกี่วินวันนี้เราอ่ะ
3 วิน
ได้
วันนี้พี่บางวอร์มมาแล้วด้วยพี่เกียร์เตรียมตัว
กูวัดกับเขาทุกวันอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยนี่ไง เหี้ยไม้เทอร์โบ
เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ
เฮ้ยพี่กูตัวอ่อนเลย พี่เกียร์ไหวไหมพี่ใส่รองเท้าแน่นๆพี่พี่เกียร์รองเท้าแตะหลุด
ไหวเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
เมื่อกี้หูเขี้ยวหลุด สวย สวย สวยอุ้ยเซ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 
ง้อ
ย
นับสอง
ยังมีโอกาสอยู่พี่ เชียว
ท่านี้มันกดไงวะไอ้
เฮ้ยพี่กินอะไรพี่ก๊อต
ไอ้ก๊อตกูลืมแล้วอ่ะ
หนักเก็ต อะไรเหรอพี่
ไอ้ที่กดคลิกค้างแล้วมันจะรออนิเมะพวกปั๊มยามันกดไงนะลืมละ
กดสูตรแล้วเหรอ
กดสุด
เออก
ดสูดกดสุด
เนี่ยไหนมัดเดี๋ยวพี่
ลืมเมื่อก่อน
ไอ้มัด มึงบอกแกดิ
ปุ่มอะไรไว้ไงแต่มันไม่ได้
ไอ้มัดไอ้มัดมึงบอกแกดิ
ลืมไป
กดสูตรอ่ะ
และ
คือมันเป็นอย่างงี้เว้ยพี่เอาง่ายๆคือพี่แทงออกไปครั้งหนึ่งอ่ะพี่กด R เพิ่มไปด้วยเข้าใจปะ
ครบ
อันนี้ง่ายๆเลยแล้วพี่เคาะ spacebar ให้มันเป็นจังหวะเวลาพี่กด R ไปแล้วอ่ะเนี่ยอย่างสมมติว่าพี่ต่อยใช่ไหมพี่ก็กด R เพิ่มไปแล้วก็กดเคาะ spacebar เป็นจังหวะเข้าใจปะ
อ๋อแค่นั้นเหรอ
ก็คือถ้าสมมติพี่จะวิ่งยาวใช่ไหมสมมติพี่จะวิ่งยาวใส่เขาอ่ะพี่กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งใช่ไหมพี่แล้วระหว่างที่มันกำลัง boost อยู่
ระหว่างที่มันกำลังวิ่ง
พี่ก็กด R หนึ่งครั้ง
ใช่
แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็ spacebar เป็นจังหวะ
แต่ไม่ต้องกดค้างถูกปะ
ไม่ต้อง
กดครั้งเดียวอย่างเดียวพี่กดเติมเหมือนเติมเข้าไปอะพี่เป็นเหมือนเป็นสูตรอ่ะ
อ๋อ
ก็คือพี่กดเติม R ระหว่างที่แอนิเมชันตัวพี่กำลังวิ่ง boost เข้าไปอ่ะ แล้วพี่ก็กดคลิกขวา
พี่จะกดสูตร
spacebar
ใช่ใช่เมื่อ
ใช่
ไม่เมื่อก่อนที่สูตรนี้คือมันคือกดคลิกค้าง
มัน อธิบายอ่ะมันยากเว้ยพี่เบิร์ดต้องดูคีย์บอร์ดพี่มันจะเข้าใจง่าย
เออพี่ดูคีย์บอร์ดแป๊บเดียว
พี่เห็นคีย์บอร์ดพี่น่าจะรู้เลย
แต่เมื่อก่อนท่านี้มันคือกดคลิกค้างอ่ะของพี่
คลิกซ้ายคลิกขวา
ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนแต่มันแต่คลิกค้างมันใช้ไม่ดีเท่าอ่ะพี่ตัวมันล็อกแล้วมัน
มึงไม่เสียเลยเหรอ
ไม่ผมมันมีของที่พี่ก๊อตให้มาตอนแรกอยู่ไง แล้วพี่เบิกมา ผมก็ใช้ของพี่ก๊อตไป
เลขอะไรปึ๊ด
เขาไปแคส
เจ็ด
มันใช้เทอร์โบ GT กี่อันวะ
ไม่รู้อ่ะ
ทีเนี้ยตอนแคส
ไอEX2 อ่ะ
ไม่รู้30หรอหรือ40
เอ้ยคันนี้ใช้เจอโบจีทีกี่เกียร์อ่ะ
ไม่อยู่
อะไรพี่
ตอนซื้อใช้เทอร์โบ GT อ่ะ
ไปยังอะนะผมจะไปแล้วนะ
50หรือเท่าไหร่นะ
ผมจะไปจัดเอของผมละ
พี่โรเจอบ้านเดี๋ยวเอาไอ้นี่คืน
เดี๋ยวเราหา
พรุ่งนี้ผมถ่ายเที่ยงไหวเหรอ
ก็พาไปจบแคมป์เลยดิพี่อยากลองขับ
ไปถ่ายมา
ไอพี่ไปซื้อรถเลยไอ้
ใช่เที่ยงเที่ยง
พี่ก๊อตคันใหม่มัน50ไหม
สัมภากร
คันใหม่50เลยเหรอ
50ยัง30 ล้าน
รอมีตังค์ก่อนมีตังค์ค่อยไปแลก แต่พี่เอาเทอร์โบไว้ให้ที่หนมละ
ภาษีรายบุคคล
รายบุคคลก็จัดการได้นะ
อย่า
เกินเหรอ
จดไงเขาคิดย้อนหลังไง
กลับมานะ
เจอกันแม่
นี่
เดียว